<coughs> สวัสดีครับ นานเลยนะครับ ไม่ได้ทำคลิปลงเลย เพราะว่า ไม่รู้สิ เหมือนไม่มีอารมณ์จะทำหรือเปล่า มันไม่รู้จะทำไง ทีนี้ ก็ตัดสินใจว่าจะทำ พูดต่อนะเกี่ยวกับเรื่องราวของวิศวกรรมนะ แต่ว่า ผมเนี่ยจะไปพูดเกี่ยวกับเรื่องอื่นนะแบบที่สนใจอยู่ใน TikTok นะครับ แต่ว่าใน YouTube เนี่ยก็คงทำเป็นวิชาการน่าจะดีกว่าเนาะ เราจะพูดเป็นด้านวิศวกรรมเป็นวิชาการทีนี้อันนี้ให้มาดูงานนะครับ ก็ให้มาดูว่า เอ๊ะเผื่อน้องๆ มีน้องๆคนไหนมาเห็นนะแล้วแบบอยากรู้ เอ๊ะวิศวกรเนี่ย เขาทำงานกันยังไงอะไรเงี้ยก็เล่าอาชีพนี่แหละ บางคนที่ไม่ได้ทำอาชีพนี้อาจจะไม่เคยเห็นอันนี้คือเป็นแปลนของบ้านนะครับ ที่กำลังออกแบบอยู่ ตัวนี้เป็นพื้นเป็นคานชั้นหนึ่งนะครับ ก็กำลังทำแบบอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดู 3D นะครับ อันนี้คือ 3D นะแบบ3มิติของเขานะ อันนี้เป็นแบบโครงสร้าง3มิตินะครับ ที่ขึ้นไว้ใช้โปรแกรม Revit นะครับ เป็น BIM ตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้ทำแบบค้างไว้อยู่ที่แถวแถว เสริมเหล็กของเสานะฮะเนี่ยเสริมเหล็กของเสา มันมีเสาไม่กี่แบบนะ มีแค่นี้ที่กรุ๊ปไว้นะครับ ต่อไปขั้นตอนต่อไปที่จะทำนี่ก็คือ จะทำแบบคานนะครับ แบบคานที่ตามที่เห็นเนี่ยเห็นไหม นี่ครับ ที่เป็นทำเป็นสีๆไว้นี่ครับ ก็คือ ถ้าตัวสีเหลืองเนี่ย น่าจะเห็นเนาะ ตัวสีเหลืองนี่คือเป็นแบบเป็นคานทั่วๆไป คือใช้ทั่วๆไป แล้วก็ส่วนที่เป็นพีสีแบบต่างๆนี่คือเป็นคาน พิเศษนะครับ เสริมพิเศษ หลังนี้ก็ไม่เยอะนะครับเสริมพิเศษไม่เยอะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไม่ได้รับแรงมากครับ หมายถึงว่ามันไม่มีแรงแปลกๆมาก มันก็ ด้วยความที่รูปร่างมันธรรมดานะครับ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ธรรมดาประมาณนี้ ก็สรุปแล้วก็อยู่ในขั้นตอนการเขียนแบบเนาะ ทีนี้ ในหน้าจอเนี่ยมันจะมีลุงจะทำจะเปิดไว้ประมาณ3จอนะฮะ อันนี้จอนี้ก็ จอนี้เป็นตัว บ้านหลังนั้นแหละครับ แต่ว่าเป็นโปรแกรม Robot นะครับ ที่ใช้ในการ วิเคราะห์โครงสร้างนะครับ เวลา บางจุดเนี่ยที่เราสงสัยที่เราออกแบบไปแล้วบางทีมันลืมไหมครับ บางทีมันลืมก็ต้องมาดูแรงอีกทีหนึ่งว่า เราใส่เหล็กแบบไหนอะไรแบบไหนอย่างเงี้ยนะ เพื่อที่จะเขียนแบบไม่ให้มันผิด ประมาณนี้ ก็จะมีทั้งหมด3จอเพื่อว่าสำหรับของลุงนะครับ เพราะว่า ติดแทนตัวเองว่าลุง <laughs> เพราะทำใน TikTok ก็แทนตัวเองว่าลุงเนาะ ทำใน TikTok ตัวเองอันนี้ทางซ้ายนี่เป็นแบบ CAD นะครับ เป็นแบบ CAD แบบตัวนี้เป็นแบบที่แบบสถาปัตย์ที่สถาปนิกเขาทำมาแล้วนะ เสร็จแล้วนะสถาปนิกอะ ทำเสร็จมาแล้ว แต่ว่า ของลุงเนี่ยก็เอาแทนตัวเองว่าลุงแล้วกันเนาะ มันจะได้แบบชินๆเนาะ ของลุงนี่ก็คือยัง ทำไม่เสร็จนะครับ จริงๆควรจะเสร็จแล้วล่ะเพียงแต่ว่าช่วงนี้ค่อนข้างจะแบบ เอาตรงๆคือขี้เกียจอะ <laughs> ทำได้วันละนิดวันละหน่อยแล้วด้วยความที่ ไม่รู้สิพออายุมันเยอะขึ้นแล้วทำงานมันไม่ค่อยมี มีไฟเหมือนเดิมหรือเปล่าไม่อธิบายไม่ถูกนะมันก็แบบ ช้ากว่าเดิมอ่ะไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงที่จะแบบมุเอาเงี้ยนะ เดี๋ยวจะลองเปิดบ้านหลังนี้ให้ดูนะบ้านหลังนี้อยู่ที่ราชบุรีนะครับเดี๋ยวเปิดแบบ แบบ SketchUp ให้ดูนะเป็น 3D เป็นสามมิตินะครับที่ทางสถาปนิกเขาขึ้นไว้นะครับ มันอยู่ที่จอขวาเดี๋ยวลุงจะเคลื่อนมาที่จอกลางให้ดูนะ ก็บ้านหลังเมื่อกี้แหละอันนี้คือแบบสามมิติที่สถาปนิกเขาทำไว้นะก็คือมันจะเป็น แบบนี้หลังแบบนี้เป็นจะเห็นรูปร่างเนาะ ว่าประมาณไหนเพื่อใช้ในการออกแบบโครงสร้างนะครับ ของลุงนะครับ ก็ค่อนข้างง่ายๆไม่มีอะไร แต่บ้านหลังนี้จะราคาสูงนะในความเห็นลุงนะอยู่ที่ราชบุรีลุงไม่ได้ไปสร้างนะครับหลังนี้แค่ออกแบบเฉยๆออกแบบเฉยๆไม่ได้สร้าง หลังคาเป็น single roof นะแพงมากตารางเมตรละ น่าจะ1,000 กว่าบาทมั้งโอเคสำหรับหลังนี้ก็เดี๋ยวพอถ่ายคลิปจบเนี่ยก็จะทำต่อนะครับ ก็ทำเสริมเหล็กคานเสริมเหล็กตามยาวของคานนะครับที่เปิดไว้แล้วเนี่ย ทำเสร็จหมดก็ถึงเก็บพวก detail อะไรก็เสร็จก็ อีกสักประมาณสักหน่อยนึงก็จะส่งสรุปอยากให้เสร็จก่อนสงกรานต์นะวันนี้ที่7 เมษายนนะอยากให้เสร็จก่อนสงกรานต์เพื่อที่จะส่งให้เจ้าของบ้านเขาไปทำต่อเนาะ หลังนี้ลุงออกแบบอย่างเดียวไม่ได้สร้างนะครับเพราะว่าอยู่ไกลนะครับทีมงานไปไม่ไหวครับราชบุรี โอเค แล้วก็ช่วงนี้มันมีงาน2-3ตัวนะครับที่เกี่ยวกับทางวิศวกรรมน่าสนใจนะถ้าลุงก็ได้ไปนั่งงานแล้วลุงจะเอาให้ดูแต่ว่าตอนนี้มันมีงานตัวหนึ่งเข้ามานะ ก็ไม่ถึงกับเป็นความลับนะเป็นความลับไหมวะคิดว่าไม่ใช่ความลับนะ <coughs> เป็นบ้านหลังหนึ่งนะครับอยู่ที่โพนพิสัยนะปรากฏว่า เจ้าของบ้านเขากำลังสร้างแล้วก็เขาจ้างบริษัทแบบ บริษัทออกแบบนะดีไซเนอร์นะเป็นบริษัทที่แบบ ระดับประเทศนะชื่อบริษัทจุน เซกิโน่นะครับจุนเซกิโน่ลุงก็ไม่รู้จักหรอกครับเพราะลุงเป็นวิศวกรลุงไม่ได้ค่อยรู้เรื่องสถาปัตย์เท่าไหร่สถาปัตย์เท่าไหร่ ประมาณนี้ <coughs> ประเด็นก็คือเขามาสร้างอยู่ที่โพนพิสัยแล้วก็เขาจะจ้างลุงเป็นที่ปรึกษาเข้าไปช่วยดูช่วยแบบ ทำยังไงให้งานมันออกมาราบรื่นนะครับประมาณนี้ สวยไหมก็สวยเนาะ อันนี้เป็นแบบ present นะครับ แต่แบบจริงๆเนี่ยก็คือเอาให้ดูก็คงยังงงนะเพราะว่าถ้าเกิดสำหรับคนที่ ไม่ใช่วิศวกรไม่ใช่สถาปนิกไม่ใช่คนก่อสร้างในดูก็ไม่เข้าใจครับ <laughs> มันคืออะไรมันต้องมานั่งแกะ <coughs> เนี่ย ลุงเพิ่งจะ ส่งใบเสนอราคานะว่าถ้าเป็นที่ปรึกษาเนี่ยบ้านหลังเนี้ย400ตารางเมตรเนาะ400กว่าตารางเมตร ถือว่าเป็นบ้านขนาดกลางนะ ก็ถือว่าใหญ่ประมาณหนึ่งแต่ไม่ใหญ่มากประมาณขนาดกลาง เนี่ย เจอใบส่งใบเสนอราคาให้ไปว่าเป็นที่ปรึกษาก็ส่งไปเดือนละ 20,000 นะครับ ก็แพงไหมก็ถ้าเกิดสามารถถ้าจะจ้างเด็กจบใหม่ก็ เป็น site engineer เลยอยู่หน้างานเลยก็อาจจะสักประมาณโอ้ก็เกือบ 20,000 แล้วนะปัจจุบันนะ 18,000 19,000 หรือเปล่าลุงไม่แน่ใจ rate ปัจจุบันนะ แต่อันนี้คือลุงไม่ได้เข้าไปประจำนะครับก็คือ อาทิตย์หนึ่งก็เข้าไปประมาณวันหนึ่งอะไรแบบนี้ หรือว่ามีเหตุการณ์อะไรที่แบบต้องเข้าไปเป็นพิเศษอะไรเงี้ยก็จะเข้าไปเดือนหนึ่งก็ประมาณ4ครั้งแล้วก็อาจจะไปตรวจเป็นครั้งคราวล่าสุดนี้ก็คือ ส่งใบเสนอราคาไปแล้วและไม่แน่ใจว่าทาง owner เขาจะจ้างหรือเปล่า ก็ต้องดูกันอีกทีเขาอาจจะคิดว่าแพงก็ได้ก็ไม่แน่ใจถ้าไม่ได้ทำก็แล้วกันไปแต่ว่าถ้าได้ทำเดี๋ยวลุงจะถ่ายลงคลิปให้ดูเนาะเพราะว่าเป็นงานอยู่ที่พรหมวิสัยนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยเห็นว่าคุยกับผู้ออกแบบเขาบอกว่า เปิดแบบให้ดูนิดนึงก็ได้นะ ดูไปก็ไม่น่าจะเข้าใจนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างซับซ้อนมากเขาบอกว่าตอนนี้นะทำไปถึงประมาณ อันนี้คือแบบนะ ทำไปถึงประมาณ ให้ดูโครงสร้างดีกว่า ให้ทำไปถึงประมาณเนี่ย พื้นชั้นหนึ่งแล้วมันเป็นบ้านชั้นเดียวเนาะแต่ว่าค่อนข้างหลังใหญ่เขาบอกว่ากำลังทำคานแล้วอะไรแบบเนี้ย ซึ่งถ้ามาจ้างวิศวกรตอนเนี้ยมันก็ถือว่าช้าไปหน่อยนะจริงๆก็น่าจะจ้างแต่แรกนะ ซึ่งถ้าลุงได้ทำนะเดี๋ยวเข้าไปก็ต้องไปเช็คนะบ้านเป็นบ้านหลังเนี้ยตามแบบที่เอาไปดูเมื่อกี้มันเป็น ที่วิศวกรผู้ออกแบบนะก็คือเขาออกแบบไว้เป็นอ่านชื่อให้ฟังไหม <laughs> วิศวกรผู้ออกแบบเนี่ยเขาออกแบบเป็นฐานรากฐานแพเนาะ แล้วก็พื้นชั้นหนึ่งคานชั้นหนึ่งนี้ซับซ้อนมากเนี่ยตามรูปที่เห็นเนี่ยซับซ้อนมาก นี่เป็นงานของวิศวกร โยธานะครับสำหรับน้องๆถ้า น้องๆบางคนนะที่แบบกำลังคิดอยู่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ถ้าเป็นอาชีพวิศวกรโยธาเหมือนลุงเนี่ยก็ประมาณนี้ก็คือ งานก็ประมาณนี้ เดี๋ยววันไหนมีโอกาสไปหน้างานเดี๋ยวจะลองถ่ายให้ดูนะว่าทำงานแบบไหนนะ ก็ ถ้าคนไม่เคยทำก็รู้สึกว่ายากแต่ว่าถ้าคนที่ทำแล้วเนี่ยอย่างลุงเนี่ยปีนี้ก็ทำมา20 ปีแล้วนะสำหรับงานโยธานะก็ มันก็จะมีปัญหาให้แก้ไขทุกวันนั่นแหละเพียงแต่ว่าก็ ยังไงล่ะ มันทำจนนั้นแล้วไงจนรู้แล้วไงมันก็ไม่เท่าไหร่หมายถึงว่าไม่ยากเท่าไหร่สำหรับเราเนี่ยครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นคลิป ที่เพิ่งทำหลังจากที่ไม่ทำมาประมาณ 2-3 ปี <laughs> นานมาก โอเคครับเหตุผลที่กลับมาทำเพราะว่า <laughs> พอไปเห็นช่อง YouTube ช่องอื่นเขาทำแล้วก็เรื่องรายได้ไม่ใช่สำคัญสำหรับลุงนะเพราะว่าไม่ได้มองเรื่องรายได้ตั้งแต่ตอนทำ YouTube ช่องนี้ใหม่ๆนะเพราะว่า เหตุผลที่ทำก็คืออยากจะแชร์ความรู้ของเราถามว่า แชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์แต่ถามว่า ตัวลุงเองหรือตัวผมเองเนี่ยถามว่าเป็นวิศวกรที่เก่งระดับประเทศอะไรอย่างเงี้ยไหมไม่ใช่นะครับ ก็เป็นวิศวกรระดับที่แบบพอทำงานได้ครับประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะถ่ายให้ลุงดูแต่ว่าไซต์งานก็ถามว่า ของลุงเองเนี่ยถามว่ามืออาชีพระดับประเทศไหมแล้วก็ไม่ขนาดนั้นนะครับคือประมาณงานก็ออกแนวบ้านๆนะถือว่าแต่ว่าสูงกว่ามาตรฐานของทั่วๆไปคือลุงอยู่ที่จังหวัดหนองคายเนาะ ก็ถูกสูงกว่ามาตรฐานของ ช่างก่อสร้างทั่วไปในจังหวัดพอสมควรแต่ถามว่าระดับประเทศไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้นระดับเมืองนอกไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่า ด้วยความที่ทรัพยากรด้วยแล้วก็บัตเจ็ตนั่นนี่ที่เรามีเราก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เรามีนั่นแหละประมาณนั้นแต่งานก็ออกมาโอเคสำหรับตัวลุงเองเนี่ยก็คือก็พึงพอใจอะประมาณเนี้ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้น่าจะจบแค่นี้ถ้าเกิดมีโอกาส ได้ไปงาน ได้ไปหน้างานหรือไปอะไรเงี้ยก็หน้างานช่วงนี้ก็มีไซต์ที่ทำอยู่เนาะเพียงแต่ว่าลุงไม่ได้เข้าตอนนี้เขากำลังก่อพื้นชั้นหนึ่งอยู่ถ้ามีโอกาสเข้าไปอาจจะถ่ายคลิป ให้ดูแต่ว่าหลังที่ทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็คือทาง owner เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะไม่น่าจะถ่ายลงได้อะเขาเหมือนไม่ต้องการให้ใครเห็นนะเป็นเหมือนความลับนิดนึงหลังนั้นอาจจะถ่ายไม่ได้ไม่เหมาะเพราะว่าเจ้าของบ้านเขาต้องการความเป็นส่วนตัวเนี่ยนะ ส่วนหลังนี้ของจุนซิกิโน่เนี่ย บริษัทเนี่ยครับถ้าสุดท้ายแล้วลุงได้ทำกับเขาได้ร่วมมือกันเนี่ย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าเข้าไปเนี่ยมีปัญหาอะไรอ้อ วันนี้วันที่4วันที่7มีนาเนาะวันนี้เย็นนี้ลุงไปดู สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ <laughs> ไปดูหมอลำช่วงนี้ติดหมอลำแล้ววันที่8เนี่ยก็น้องสาวไม่ใช่น้องสาวอีกน้องสาวถูกแล้วนี่ว่า เขาสอบติดหมออยู่ที่ขอนแก่นนะแล้วก็เขาไปซื้อคอนโดไว้ แล้วก็วันเสาร์นี้จะไปตรวจรับไออาคารตรวจรับห้องนั่นแหละก็เขาจะให้ไปช่วยดูให้แต่ว่าถามว่าลุงมีประสบการณ์ในการตรวจไหมก็ไม่ได้อยู่ในสายนั้นโดยตรงเราเป็นคนสร้างเนาะส่วนเป็นคนตรวจเนี่ยเราก็ ไม่ได้อยู่ใน field นั้นแต่ก็ถามว่าทำได้ไหมมันก็คงจะดีกว่าคนทั่วไป เดี๋ยววันพรุ่งนี้น่าจะพรุ่งนี้ใช่พรุ่งนี้เนี่ย มีโอกาสได้ไปที่คอนโดนั้นแล้วก็ไปทำอะไรมั่งเดี๋ยวก็จะลองทำเป็นคลิปให้ดูเนาะ ก็ตามประสบการณ์บ้านๆของลุงนะครับถามว่าเก่งไหมก็พอทำงานได้ครับประมาณนั้น <laughs> โอเคครับฟังก็ได้ความรู้มั่งไม่ได้ความรู้มั่งหรอมั้งคิดว่านะโอเคครับสำหรับช่วงนี้จบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ